ฮัลโหลยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MARK Record นะครับ และภาพที่ทุกคนเห็นก็คือปราสาท Osaka นั่นเอง ใช่แล้วครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Osaka ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเดินเล่นกันที่ Osaka นะครับ และแน่นอนคอนเทนต์หลักของเราก็คือไปกินกินกินแล้วก็กิน เราจะพาทุกคนไปกินร้านเด็ดของ Osaka กันนะครับ
ไม่เราเอาแค่เฉพาะร้านที่เราอยากกิน
<laughs> โอเคงั้นก็จะเป็นร้านเด็ดที่เราอยากกินใน Osaka นะครับผม
แต่ชีสเค้กของลุงอ่ะต้องไปนะ
<laughs> โอเค
มาเพื่ออันนี้เลยนะ
ได้ โอเค
ไม่กินนานมาก
จัดไปต้องมีชีสเค้กคุณลุงและยืนหนึ่งนะครับอ่ะโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มตะลุย Osaka กันเลย
Okay.
จะแแล้วเราก็มาถึงร้านแรกกันแล้วนะครับผมนั่นคือร้านคาจิสึโนะฮานะนะครับ อันนี้เป็นร้านขายไดฟุกุ ซึ่งเป็นไดฟุกุผลไม้ อันนี้ผมไม่เคยทานนะส่วนตัวแต่หมามีเนี่ยเขาเห็นมาเขาก็เลยแนะนำมาลองกันดูแล้วกันเนาะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันดีกว่าครับ ร้านเขาดูมินิมอลน่ารักดีเข้าไปกันเลยครับ
チョコストロベリー。オッケー。
ใครที่ซื้อกลับบ้านเขาจะมีให้เลือกกล่องด้วยนะครับ ซึ่งสามารถเลือกได้4ลายนี้เลย จะได้มาแล้วนะครับผมตกชิ้นแล้วประมาณ 400-500 เยนต่อชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ กินด้วยไหมอ่ะเลิก เป็นไงบ้าง ว้าว ตอนนี้คือเรานั่งอยู่หน้าตู้กระจกนะฮะ แล้วทุกคนก็มองเข้ามาในตู้ <laughs>
เหมือนตู้ปลา
เหมือนเราเป็นตู้ปลาแล้วเราเป็นปลาว่ายอยู่ในตู้นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่า นี่ ว้าว อร่อยมาก สตรอเบอรี่ดีมาก โคตรหวานเลย ถึงว่าทำไมราคาเขาสูงนะครับ เขาใช้สตรอเบอรี่ดีจริง แล้วก็แป้งไดฟุกุเนี่ยไม่ได้หนานะครับ บางแล้วก็กัดแบบ คือส่วนตัวผมไม่ได้เป็นคนชอบไดฟุกุ คนที่ชอบคือคนนี้ แต่ว่านี่คือผมกินได้เลยนะครับ อร่อย สตรอเบอรี่หวานหอมสดเย็นสดชื่น กินแล้วแบบเหมือน refresh จากการที่เดินเยอะๆในญี่ปุ่นมาแล้วแบบมากินอันนี้สดชื่นมาก มีลองไหม เนาะ
หวานมาก
หวานมากๆ คือเมื่อกี้แค่กัดลงไปนะ ยังไม่ทันงับให้ขาดเลย รู้สึกถึงความสดชื่นออกมาเลย
หวานมาก กินแล้วมันสดชื่นมากเลยอ่ะ
จริง อันนี้แนะนำเลยนะ รสสตรอเบอรี่ แต่ไม่รู้ว่ามันมีสตรอเบอรี่2อัน3อันปะ
มีสามแบบ
แต่อันนี้มันไม่ได้มีแบบช็อกโกแลตเคลือบไม่ได้มีอะไรเลยนะ เป็นแค่สตรอเบอรี่กับไดฟุกุเลย คือสตรอเบอรี่เขาแบบโหดมาก คือสามารถชูโรงได้เลยตัวนี้ ยอดจริงๆ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นสตรอเบอรี่เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าเหมือนจะเป็นคนละสายพันธุ์ อันนี้ก็ดีอีกแล้วอะแต่ว่าส่วนตัวนะ ผมว่าสตรอเบอรี่มันจะหวานน้อยกว่าตัวเมื่อกี้ แล้วก็จะมีช็อกโกแลตเคลือบมาที่ตัวไดฟุกุนะครับ เหมือนมันแอบแย่งซีนกันนิดหน่อย แต่ก็ยังโอเคอยู่ มันก็อร่อยนะ มันอาจจะหวานน้อยกว่าตัวแรกที่มีสตรอเบอรี่เพียวๆอย่างเดียวนะครับ แต่มันก็ได้ช็อกโกแลตมาชูโรงช่วยนะครับ ก็โอเค แต่ส่วนตัวชอบตัวแรกมากๆเลยนะครับ นะ กินสตรอเบอรี่เหรอคะ น้ำลายย้อยน้ำลายย้อยอันสุดท้ายนะครับผม อันนี้จะเป็นรสผลไม้รวมนะครับ มีกีวี สตรอเบอรี่ แล้วก็สับปะรด ก็สดชื่นดีนะครับ มันแบบมีความเปรี้ยวของผลไม้ 3 ชนิดที่มันมีความเปรี้ยวในแบบของตัวเอง แล้วก็มีกลิ่นเฉพาะในแบบของตัวเอง ส่วนแป้งไดฟุกุเนี่ยเหมือนกันทั้ง 3 แบบเลย ก็โอเคเลยนะ แป้งเขาอร่อยดี มันไม่ได้แบบเลี่ยนเหมือนแป้งไดฟุกุทั่วไปอะปกติผมกินไดฟุกุมันจะแบบกินได้แค่แบบลูก2ลูกก็เลี่ยนแล้ว แต่อันนี้เชื่อว่ากินได้เป็น10ลูกแน่นอน อร่อย ให้มามีกินบ้าง โดยรวมเนี่ยอร่อยทั้ง 3 แบบเลยนะครับผมจริงๆเขามีเก่าลัดมีอะไรอย่างอื่นด้วย รวมถึงเขามีสตรอเบอรี่ขายสดๆเพียวๆด้วยนะ ขายเป็นกล่องเลย แต่ว่าราคาจะสูงนิดนึงนะเพราะว่าสตรอเบอรี่เขาเป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับส่วนตัวก็แนะนำเป็นตัวแรกนะครับไดฟุกุที่เป็นสตรอเบอรี่ล้วนเนาะอันนั้นอร่อยจริงๆสตรอเบอรี่หวาน
เป็นพรีเมียมสตรอเบอรี่
พรีเมียมสตรอเบอรี่เลยเหรอ
อืม
ว้าวโดยรวมก็ถือว่าเป็นร้านที่อร่อยเลยนะครับใช่ไหมลูก
อร่อยไหมคะ
อร่อยเนาะ
อร่อยน้ำลายไหล
อร่อยตบโต๊ะเลยนะคะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปร้านต่อไปกันครับ เขาบอกว่าแบบ chewy นะครับเป็น number one ที่ขายดีที่สุดนะครับเดี๋ยวเรามาลองกัน ดูดีเลยนะซื้อเป็นของฝากได้เลยอ่ะไปเดี๋ยวลองตรงหน้าร้านนี่แหละจะได้ปังชิโร่ได้มาแล้วนะครับผมอันนี้เขาบอกว่าเป็น best seller ของเขาเลยนะครับ number one ของร้านนะครับโอ้ก้อนใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยราคาอยู่ที่980 เยนนะครับมันใหญ่มากเลยมามิเราจะกินกันหมดไหมเนี่ยถ้ากินหมดเนี่ยแล้วอิ่มก็คือร้านต่อไปจบแล้วนะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นต้องไปให้ครบโอเคเดี๋ยวขออนุญาตลองฉีกเลยนะฮะ ว้าวยังร้อนๆอยู่เลย
หอมมากเลยอ่ะ
หอมใช่ไหมแค่ฉีกมาก็หอมไปถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวขอเก็บครึ่งนึงก่อนแล้วกันนะฮะโอเคอันนี้เมื่อกี้เดินผ่านแล้วเห็นก็เลยลองหาข้อมูลคร่าวๆจากรีวิวใน
Okay.
Google เนาะเขาบอกว่าเป็นร้านที่ใช้วัตถุดิบคุณภาพดีหรือคนญี่ปุ่นเนี่ยเรียกว่าเป็นร้านขนมปังไฮเอนด์เลยนะราคาก็แรงนิดนึงนะครับก้อนหนึ่ง980 เยนก็300เกือบๆ300เนาะ200กว่าบาทนะครับอันนี้จะเป็นแบบ chewy ครับเนื้อเขาจะแบบเนื้อ เนื้อมันจะมีความยืดเหมือนแบบหมากฝรั่งอะไรอย่างงี้เนาะ หอมนะหอมยีสต์หอมแป้งหอมขนมปังให้หม่ามีลองหม่ามีเอาเซนขนมปัง texture มันหนึบๆจริงๆอ่ะอร่อยอ่ะ
มันกินเปล่าๆได้เลยอ่ะ
ใช่มันกินเปล่าๆได้เลยไม่ต้องมีอะไรจิ้มไม่ต้องมีอะไรโรยเลยแล้วก็เขาบอกว่าเป็นร้านที่ปราศจากสารปรุงแต่งที่เป็นอันตรายด้วยนะครับใช้วัตถุดิบเกรดดีล้วนๆเลยนะครับ ก็โอเคเนาะอร่อยดีแต่ราคาจะแรงไปนิดนึงนานๆกินทีโอเคครับถ้าใครมา Osaka ก็มาลองนะครับร้านจะตั้งอยู่ข้างๆคลองโดทงบุริเลยอยู่ข้างๆกับป้ายกุริโกะเดินมาแค่นิดเดียวเองนะมาลองกันได้ครับโอเคอยู่ ร้านต่อมานะครับเรามากันที่ร้านที่เป็นกระแสอยู่นั่นคือร้าน10 เยนนะครับมันจะเป็นขนมที่เป็น10 เยนอ่ะเดี๋ยวไปต่อแถวก่อน แต่เดินได้มาแล้วนะครับคือมันจะรอคิวนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าเขาเนี่ยจะทำทีละชิ้นทีละชิ้นเลยมันจะเขาเรียกว่าไงเตามันมีจำกัดอะเนาะแต่คนขายอะผู้ชายเห็นไหมหน้าตาเขาหล่อเนาะขนาดผู้ชายด้วยกันเองยังมองว่าหล่อ <laughs> อ้าวมีมองใหญ่เลยเงี้ย
ทำไมไม่ให้แบบไปซื้อ
ดีแล้วที่แบบมีไม่รอตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับผมเขาใส่ชีสเยอะมากเลยอ่ะหน้าเตาอ่ะเขาจะใส่ชีสเป็นก้อนสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมยาวๆเยอะมาก
ไส้แตกแล้ว
ขออีกที
ดึงไปให้ถึงนั่นนะ
แป้งอร่อยนะกรอบนอกนุ่มในแป้งคล้ายๆขนมรังผึ้งบ้านเราแต่ว่ามันจะกรอบกว่าแล้วก็หอมหอมเนยส่วนชีสก็เป็นมอสซาเรลล่าชีสยืดอร่อยดีมันไม่ต้องระวังยืดใส่หัวลูก
Okay.
<laughs> โดยรวมก็อร่อยนะชีสเขาก็เยอะดีครับแล้วก็แป้งหอมเหมือนขนมอะไร
ที่มันไอ้ที่มันเป็นไส้ครีมคัสตาร์ดอะ
อะไรอะ
แต่อันนี้แค่ ชีสอะ
ขนมอะไรเขาเรียกขนมอะไร
ไม่รู้อ่ะ
เรียกไม่ถูกอ่ะเอาวันว่าแป้งมันจะกรอบนอกนุ่มในนะครับแล้วก็หอมเนย โอ้ร้อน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 โอเคเดี๋ยวไปร้านต่อไปครับอร่อยดี แสดงได้มาแล้วนะครับทาโกยากิมาถึง Osaka ทั้งทียังไงก็ต้องทาโกยากิเนาะเพราะว่าที่เนี่ยเขาเป็นต้นกำเนิดของทาโกยากินะครับมีประวัติยาวนานมาเกือบ100 ปีเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า แต่กินทาโกยากิเนี่ยมันร้อนอะเนาะต้องรอแป๊บนึงนะครับ โอ้ แล้วคือเป่าก็เป่าไม่ได้นะปลามันจะปลิวกินเลยก็ไม่ได้เพราะมันร้อน อร่อยเหมือนเดิมข้างในอ่ะของร้านเนี้ยนะครับข้างนอกมันจะกรอบส่วนข้างในจะนิ่มเหลวแล้วก็มีปลาหมึกอยู่ด้านในอันนี้เป็นร้านประจำที่มามีกับผมมา Osaka แล้วจะแวะมาบ่อยมากนะครับ ร้อนเลย
หรือว่าอร่อย
อร่อยร้อน ที่เด็ดอีกอย่างของร้านนี้นะครับคือขิงดองอร่อยกินคู่กันเนี่ยเยี่ยมเลยต้นหอมญี่ปุ่นครับ อร่อยพิกัดร้านนะครับจะอยู่ข้างโดทงบุริเลยครับติดกับดองกี้จะอยู่ติดกับร้านราเมงอิจิรันนะครับถัดมาแค่ไม่กี่ตึกก็จะอยู่ตรงนี้เลย ดูง่ายๆก็ได้มันจะเป็นสะพานไม้แบบนี้มีอยู่ไม่กี่อันใกล้ๆกุริโกะนะครับชื่อร้านเดี๋ยวแปะไว้ให้อาชิชิฮอนโปะอะไรทักอย่างเนี่ยแหละครับสังเกตแค่โลโก้ก็ได้ครับจะเป็นรูปปลาหมึกสีแดงอร่อย
แต่มันปลาหมึกสีแดงทั้งแถวเลยนะ
เอาเหรอ
อ่า
โอเคเป็นไอคอนแบบเนี้ย อร่อยครับร้านนี้กินหลายรอบแล้วยังไงก็แนะนำให้มาลองแล้วกันนะครับ <laughs> บอกแล้วว่าร้อน
ต้องกินร้อนๆอะเนาะถึงจะอร่อยอะ
ใช่ จะเป่าก็ไม่ได้เดี๋ยวปลาปิว
ไม่ตอนแรกอะคือแบบว่าเรามาร้านเนี้ยเราจะงงๆว่าเอ้ยทาโกยากิอะที่เราเข้าใจอะมันจะเป็นกลมๆแข็งๆเลยใช่ปะกรอบๆไปเลยแต่เนี้ยเวลามาที่เนี่ยมันจะเป็นแบบนิ่มๆเหนียวๆเละๆอย่างเงี้ยแหละ แต่อร่อย
อารมณ์แบบกินอส่วนปะ
คล้ายๆอย่างนั้น
<laughs> คือด้านนอกอะเหมือนกรอบๆทาโกยากิปกติเนี่ยแหละแต่ด้านในจะเหลวๆเหมือนอส่วน แต่เป็นอส่วนที่ไม่ใช่หอยเป็นอส่วนปลาหมึกแล้วปลาหมึกเป็นปลาไหม
หมึกเฉยๆ
แน่ใจเปล่าคือผมลอง search Google นะครับผมในบัณฑิตยสถาน Dictionary เขาเรียกอะไรพจนานุกรมไทยเนาะมันใช้ได้ทั้งปลาหมึกแล้วก็หมึกเลยนะแต่ก็ไม่รู้นะใครช่ำเรื่องภาษาก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสรุปปลาหมึกเนี่ยใช้ได้ไหมหรือว่าต้องเปลี่ยนเป็นหมึก ยังเป็นข้อสงสัย <laughs> แต่ไม่ว่ามันจะเรียกว่าอะไร
มันก็อร่อยทั้งหมดแหละ
<laughs> หรือถ้าใครอยากเสพบรรยากาศไม่อยากนั่งทานในร้านนะครับก็ซื้อในร้านเสร็จใช่ไหมครับขึ้นมาบนสะพานก็ได้นะอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะของร้านเขานะครับจะมีรูปปลาหมึกสีแดงๆนี่อยู่ แชร์แล้วก็ได้มาแล้วนะครับ Starbucks Seasonal นะครับเป็น The Melon of Melon นะครับผมแล้วก็ชีสเค้กคุณลุงนะชีสเค้กริคุโระนะครับผมอันนี้คงไม่ต้องพูดนะของเขาดังอยู่แล้วนะครับผมใครมา Osaka ก็น่าจะต้องเคยลองทานกันนะครับ อันใหญ่เลยนะเนี่ย
หน้าเราก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะ
<laughs> คือด้านหลังมีไฟหน้าเราก็จะเปลี่ยนสีไปตามไฟใช่ไหมขอฉีกกินเลยนะครับหูร้อนๆเลยไหมแบบนี้
มีคนรอด้วย
โอ้เนื้อคือแบบนุ่มเบา ว้าวให้มามีกันใครมา Osaka แล้วไม่ทานเค้กริคุโระนะครับบอกเลยว่าพลาดมากๆนะครับมันอร่อยมากนะครับร้อนๆเลย นี่ด้านล่างเขาจะเป็นลูกเกดนะครับส่วนตัวเนื้อเค้กเนี่ยจะเป็นชีสเค้กที่นุ่มอร่อย ยังไม่ได้กินเลยแต่ว่าเคยกินหลายรอบแล้วนะครับรอบนี้ลองกันเลย
เหมือนเดิม เหมือนเดิม
ลูกเอ้ยรีบๆโตนะลูกเดี๋ยว daddy พามากินนะลูกมันอร่อยมากเลยลูก
เหมือนเดิมทุกอย่าง
อร่อยอร่อยเหมือนเดิม มายังไงก็ต้องกินอ่ะเดี๋ยวไปซื้อเพิ่มอีก2ก้อนเอากลับบ้านด้วย <laughs> มันเขาจะ limit ให้คนละ2ก้อนนะครับ ด้านหลังมีเสียงเพลงต้องขออภัยด้วยนะครับมาลอง Starbucks Seasonal กัน
หอมมากเลยอ่ะ
หอมมากตอนที่เขาปั่นตอนที่เขารอคิวอ่ะ ได้กลิ่นเมลอนแบบฟุ้งทั่วร้านเลยอาจจะอธิบายแก้วไปแล้ว <laughs> อร่อยอร่อยแป๊บนึงเดี๋ยวรอแก้วแป๊บนึงเดี๋ยวอธิบายนี่ด้านล่างเขาจะเป็นเมลอนจริงๆเลยนะเป็นชิ้นๆเนื้อเลยนะครับส่วนด้านบนจะเป็นน้ำเมลอนสีเขียวเนาะหอมหอมมากเหมือนปั่นกับนมปะแล้วด้านบนก็จะเป็นวิปปิ้งครีม อย่างนี้เลย ก็ถือว่าเป็น seasonal ที่สดชื่นมากเลยครับผมเข้ากับฤดู summer แต่ส่วนตัวนะผมว่ามันหวานไปนิดนึงแต่ ก็หอมนะแต่มันหวานไปนิดนึงถ้าลดหวานได้นะจะอร่อยกว่านี้ มาลองกันดูนะครับใครมาช่วงหน้าร้อน กินชีสเค้กคุณลุงต่อเดี๋ยวอร่อย ไม่เลย เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ vlog พากินที่ Osaka นะครับหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผม vlog ต่อไปอยากให้พวกเราไปไหนไปทำอะไรในญี่ปุ่น สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมส่วนวันนี้ก็เดี๋ยวลากันไปที่ป้ายกุริโกะนี้เลยแล้วกันนะครับตอนนี้ข้างบนคนเยอะมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะเปิดไฟแล้วนะครับไปละเดี๋ยวเจอกัน vlog ต่อไปครับบ๊ายบาย